สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาชมสวนครับ วันนี้เข้าชมสวน บรรยากาศกำลังดีครับ ครึ้มๆ ฝนตก ครึ้มๆ ฝนตกนะครับผม วันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งริมน้ำครับ เดี๋ยวมาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เก็บผักบุ้งมากินกับตำบักหุ่ง บรรยากาศเนี่ย ผักบุ้งอยู่ตามคลองน้ำพี่น้อง หนองน้ำ ผักบุ้งขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเราเก็บผักบุ้งแล้วนี่ บรรยากาศธรรมชาติสวยงามหลายพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเก็บผักบุ้ง เบิ่งพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่ ฝนกำลังตกครับพี่น้องนะ เก็บผักบุ้งเลย เก็บผักบุ้งมากินกับตำบักหุ่งกัน ธรรมชาติ เก็บผักบุ้ง ฝนกำลังตกรินพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง กำลังสดชื่นเนาะ ผักบุ้งครับ เก็บผักบุ้ง โอ้ น่ะ มีฮอดฟอด ฟอดปลานะพี่น้อง ผักบุ้งยอดงามๆ งามๆ พี่น้อง โอ้ ฟอดปลากัดแท้ๆ เลยว่ะ ฟอดปลากัดนั่นนี่ งามพี่น้อง ฝนตกรินมื้อนี้เนาะ อ้าว เก็บพี่น้อง ฝนก็ตกค่ำแล้วมื้อนี้ เก็บบ่ทันได้เทื่อ เอ้า ฝนฟ้าวตกแท้เนาะ ทางลงมาเลยฝน โอ้ย กล้วยด่างตัวนี้ ด่างเหลืองเด้อ ได้ราคานำเขาเจ้าบ่ โอ้ ฟอดปลาหลายนี่ โอ้ ฝนกำลังตก อ่ะ ได้กำหนึ่งเลย เช้าพอดีเหรอ ฝนกำลังตกพี่น้อง เอ้ยใบเตย ใบเตยนี่ไปเฮ็ดขนมพี่น้อง งามๆเลย ไข่หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่ โอ้ฟอดปลากัดแท้ๆเลยเนี่ย ขาวๆ เนาะ เอาละฝนตกหลาย ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำไหลผ่าน ธรรมชาติอีหลีพี่น้องเบิ่ง สายฝน กล้วยครับกล้วยหอมครับพี่น้องกล้วยหอม นี่เป็นแม่น้ำครับ โอ้แม่น้ำไหลมา แล้วก็ไหลลงมาพุ่น ยาว โอ้ไปลงเลยพี่น้อง คลองน้ำ เอา คลิปนี้เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก่อนนะพี่น้องฝนตกแล้วบ่ไหวแล้ว บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย